เป็นคนมีดนตรีในหัวใจ
นี่เจนิสแต่งจังเลยหน้ามึงเนี่ยฮะ
กูอยากสวย
อู้ตายแล้วที่คนเราอะรูปธรรมนามธรรมได้แค่ไหนมันก็แค่นั้นนะกูละสงสารมึงจริงๆเลยนะมึงนี่แบบกันดารยันหน้าตานะกันดารยันผัวเลยอะ
โอ้มันแค่กันดารหน้ามือชนบทมากนะ ใช่อีทันดอน
โอ้โหแต่งหน้าเป็นกันดั้มเลย
มึงจะอำจะว่าอะไรกูอะเกรงใจรองพื้นกูมั่ง
รองพื้นเหรอ
เออ
โอ้โหหนาอย่างกับรองเท้า
ตายแล้วนี่คางหรือส้นวะเนี่ย
มึงปากดิ
กูบอกมึงเลยนะไอ้ทันดอน
ทำไม
อย่าเดินผ่านวัดนะสับเปลือไม่เอามึงไว้แน่
นี่กูไม่ใช่ผี
แล้ววันนี้ขับดีไหมแท็กซี่อ่ะ เดี๋ยวนี้คั่วกะแล้วมึง
เสื้อโรงงานสาวโรงงานสาวโรงงานนี่มึงเนี่ยช่างอำจริงๆเลยอะอำทันดอนก็พอละ เออนี่มึงจะเสร็จหรือยังเนี่ยฮะน้ำยาชัยนาทใช่ไหม เฮ้ยกินนี้ไม่ถึงอุทัยก็ชัยนาท
นี่เจนิส
อะไรล่ะ
มึงนี่ไม่คิดจะพูดจะจาอะไรกับเพื่อนๆเลยเหรอวันๆอาจจะกดอยู่นั่นแหละ
ทำไมกูกดมือถือมันยังไงที่มึงล่ะกดหวยฮานอยกูยังไม่พูดเลย
เถียงก็สิเถียงก็สิ
เถียงไหนโดนเจ็บไปกว่าแล้วเนี่ย อีดอกแล้วบอกทีเด็ดทีเด็ด
ชื่อก็บอกแล้วฮานอยฮานอยนั่งนอยอยู่เนี่ยทั้งวันมึงอะ นี่หาผัวก็ต้องหารวยๆเข้าใจไหมกูนี่พูดแล้วแหมจะหาว่าโอเวอร์นะ
บอกไป
มันตกถังข้าวสารอะ
ผัวรวยสิ
ไม่เมื่อคืนโมโหแล้วมันถีบกูตกก็ไม่จะถังข้าวสารตกก็ไม่จะถังข้าวสาร ตายแล้วอะทำไมหามุกที่พูดตะกุกตะกักมาให้เนี่ย มุกอะไรไม่รู้ไม่คล่องปากเลยอะ
ผัวมึงทีตรงถังข้าวสารโถก็ผัวมึงไม่รักไงมึงไม่ใช่อย่างกูเห็นกูหน้าอย่างนี้นะผัวหลง
หลงรักมึงเหรอ
หลงทางในที่ไปไหนก็ไม่รู้ขนาดไป GPS ยังหลงเลย
เอออย่างนี้พอได้ เออบ้าง ถังข้าวสารเอาอุ้ย
ใจหาย
ทีหลังไม่เล่นแล้วนะอย่าบังคับกัน
นี่มึงบอกกูได้ยังว่าผัวมึงเป็นใครวะ
มึงบอกมามึงมีผู้ใช่ไหมมึงพูดกับกูมาเลยดิ
คือกูไม่กล้าเปิดอะกูกลัวพวกมึงรับกันไม่ได้
ทำไมวะเจนิส
ก็เรื่องแค่นี้เองอะใครอะ
ทำไมฮะทำไม เออไม่ทำไมต้องทาด้วย
เปิดใจมาสิว่าแกชอบใคร
แต่มึงเปิดสิมีลูกพูดมึงไหมเนี่ย
กูไม่กล้าเปิดจริงๆมึงกูกลัวพวกมึงรับกันไม่ได้อะเนี่ยเดี๋ยวเขาเลิกงาน
เปิด
แล้วเขาก็จะมาหากูอะมึง
เราเพื่อนกันยังไงก็รับได้อยู่แล้วมันจะได้บอกไงจะได้ช่วยกันสแกนไงว่าผู้ชายคนนี้มันดีไหม
พี่แต่ก็ใส่ชุดยาว
ไอสัตว์เอาตั้งแต่ย่างกายเข้ามาเลย
ใครอะเจนิส
ใครอะ
ก็คนที่กูบอกไง
มึงจะบอกนะผัวมึงเป็นธรรมนูญ
เป็นเชือกวิเศษ
ไอ้เหี้ยเชื่อไปเสียไปเกี่ยวนักยาม
แล้วก็ผมไม่รู้ผมชอบเพลงนี้เขาไงเชือกวิเศษ
อุ้ยตายละผัวเป็นยามาก
ทำไมอะมึง
โอ้โหมึงไม่อายกันหรอวะหน้ามึงก็อย่างเงี้ยผัวมึงก็อย่างเงี้ย
ก็นี่ไงกูบอกแล้วไงว่ากูไม่กล้าบอกว่าพวกมึงก็เป็นซะอย่างเงี้ย
ไอ้คุณบาทที่เล่น Walking Dead อะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสง่า
โอ้ยตายแล้วชื่อยังเชยเลยอ่ะ
แล้วผัวมึงชื่ออะไร
เสงี่ยมเสงี่ยม พี่ต้องเชยกับมันอีกวันนี้เล่นอะไรก็เงียบเล่นอะไรก็เงียบ
เจนิส พี่จะไม่ฟังเสียงของใคร พี่จะทำตามเสียงหัวใจของพี่เท่านั้น ไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่นะ พี่เป็นยามพี่เลี้ยงหนูได้ พี่อะไปเป็นยามอีกที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมด้วย ที่นั่นมีร้านอาหารตามสั่ง เดี๋ยวเราเซ้งเราไปใช้ชีวิตกันใหม่หนูจะทำโรงงานเลยเชื่อพี่ อ่ะนี่ แม่พี่เพิ่งขายที่ได้ ไปอยู่กับพี่ พี่เป็นยามพี่เลี้ยงหนูได้ เนี่ยอันนี้เก็บไว้เราไปทำทุนกัน ไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันสองคนนะแล้วห้องที่เนี่ยที่หนูเคยอยู่อ่ะไม่ต้องอยู่แล้ว ห้องมันรกไปอยู่ห้องใหม่ดีๆนะลูกแมวเต็มห้องหมดเลย ไม่พูดถึงที่ห้องพูดถึงที่ห้องไปบอกแม่นะว่าพี่มาขออ่ะอันนี้พี่ขอไปกินเหล้า อันนี้พี่ขอไปกินเหล้านะพอไหม
พี่แจ๊ค
อ่ะนี่ถ้าไม่พอนี่ ทอง10 บาท นี่
พี่แจ๊ค
ใช้ชีวิตอยู่กับพี่นะอ่ะเอาไปอีกนี่อ่ะข้อมือ นี่อ่ะเอาไปอีกนี่กระเป๋าเอแคร์
พี่แจ๊ค
ไม่ส่งซ้อนเลยมึง
เนี่ย ชีวิตอย่างหนูว่าไม่เหมาะเป็นสาวโรงงานหน้าตาดีอย่างหนูอะไปอยู่กับพี่พี่เป็นยามพี่เลี้ยงหนูได้
พี่แจ๊ค
มีอะไร
หนูแค่จะบอกว่า หนูมีผัวแล้วจ้ะพี่ หนูมีผัวแล้วจ้ะพี่
ฉันเลิกจริงๆเธอไม่ยากแล้วให้ฉันเลิกรักเธอมันยากกว่า จะให้ลืมยังไงใจยังตามหาจึงยังเจอเธอในความฝันแม้ว่าเธอจะหายไปจากสาย
คุณนี่จะขาสุดเลยเหรอ
เอ้ามีหมดแล้วอ่ะมันไม่บอกพี่อ่ะ
ก็พยายามจะเรียกตั้งหลายรอบแล้วพี่แจ๊คก็ไม่ยอมฟังพี่แจ๊คก็ให้หนูมาก่อนก็ขอบคุณนะพี่หนูจะรับไว้เป็นน้ำใจ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรผัวมึงใครเนี่ยเออที่อยู่ด้วยกันยังไม่รู้เลยเนี่ย
ก็ พี่เหน่งไงมึง
ฮะ
ก็ที่กูบอกไปว่ากูเครียดอยู่เนี่ย
เฮ้ยเครียดเรื่องอะไร
ก็กูไม่รู้ว่ากูจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมตกเย็นก็แดกเบียร์แล้วก็ลิ้นเปรี้ยพูดกันไม่เคยรู้เรื่องเลยมึง
นี่มึงตกถังปุ๋ยแล้วเหรอเนี่ย
ทางข้าวสารกูบอกเลยมึงไปอยู่กันมึงลำบากแน่มันใช้มึงซื้อเบียร์ขาควิดแน่เลยอะ
จริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนี้เลิกงานยัง
ไม่ละจ้ะ
ไปเฮ้ยได้ตังค์เยอะเดี๋ยวไปซื้อเบียร์นะจิบเบียร์ไปพี่สอนโกยปุ๋ยไป
เอายังไงเนี่ย
อ้าว
ทีนี้เฮ้ย
มึงพรุ่งนี้กูจะลาออกแล้วนะ
อุ้ยเหน่งแม่งโชคดีว่ะ
ต่อไปนี้ผมไม่มีเขาแล้วผมจะทำยังไงครับ
ว้าวเลยว้าวเลย